คลิปนี้เฮามากินอาหารตามฤดูกาลกันจ้า แกงเห็ดถ่านนะคะ เห็ดถ่าน เห็ดรวม เห็ดตะไคนะคะ รวมกันแซ่บแซ่บ อยู่บ้านแม่นะคะ เดี๋ยววันนี้ยายวนกับเจี๊ยบนะคะ ก็จะพาไปหาเห็ดกันเลย อันนี้นั่งกินอยู่ก็พ่อแม่แล้วก็ยายเจี๊ยบนะคะ ทุกคน แซ่บแซ่บ เป็นเมนูเห็ดครั้งแรกของปีนะคะ อร่อยเวอร์
ทุกคน ตอนนี้เจี๊ยบก็มาหาเห็ดนะคะ มาหาเห็ดกับแม่กับน้านะคะ ก็หาอยู่นะคะ บรรยากาศหาเห็ด อันนี้เปิดหน้านะคะ ทายากันยุงพร้อม บ่ทาบ่ได้เด้อจ้ะทุกคน บ่ทาบ่ได้ ยุงขบ ยุงขบค่ะ
จ้า บัดนี้กล้องจับไปที่คุณแม่นะคะ หรือว่ายายวนของเจี๊ยบนะคะ ยายวนนะคะ แม่ชื่อวนนะคะ เราก็ภารกิจไปหาเห็ดนะคะ กล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเจี๊ยบนะคะ ใส่ถุงกันน้ำไปด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่เจี๊ยบไปตอนเช้านะคะ ฝนตกนะจ๊ะ คุณแม่ก็ปิดหน้าปิดตานะคะ ก่อนที่เราจะไปหาเห็ดนะคะ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก็คือ หนึ่ง กะมอง สอง ไม้นะคะ สาม ก็คือว่ายาทากันยุงนะคะ เพราะว่ายุงจะเยอะมากๆ เลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ นี่เราก็เขี่ยไปนะคะ ตอนแรกเรายังไม่ค่อยเห็นเห็ดนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีเค้าโครงเลยว่าเจอเห็ดตรงนั้นตรงนี้นะคะ แต่พอถ้าเราเจอเห็ดตรงไหน แบบว่ามีคนเขี่ยแล้ว เราก็จะเขี่ยตามบริเวณที่เขาหากันนะคะทุกคน ถ้าทำแบบนั้นนะคะ ก็จะได้เห็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปหาแล้วเจอเลยนี่ไม่มีนะคะ อันนี้เจี๊ยบเพิ่งมานะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เห็ด ก็มีเห็ดตะไคแล้วก็เห็ดถ่านนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะ ดงตรงนี้ก็จะมีเห็ดตะไคเห็ดถ่านนะคะ บางพื้นที่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขมนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ โคกที่เจี๊ยบไปก็คือ เป็นโคกดอนนะคะ ตามหมู่บ้าน แต่ไม่ใช่หมู่บ้านเจี๊ยบนะคะทุกคน ก็คือเราจะไปหาตามหมู่บ้านอื่นนะคะ เพราะว่าโคกแถวหมู่บ้านเจี๊ยบนะคะ เขาเบิกทำเป็นไร่ เป็นสวน เป็นประมาณว่าทำสวนยาง ทำสวนมันสำปะหลังกันหมดนะคะ บางที่เขาก็เอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเขาเนาะ เขาก็จะเป็นที่ใครที่มัน ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีที่แบบว่าให้เราไปหาเห็ดแล้วค่ะทุกคน แต่ก่อนนะเยอะค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะทุกคน เราก็หาไปเรื่อยๆ นะคะ เจี๊ยบก็ไปกับแม่นะคะ แล้วก็มีน้า แล้วก็มีพี่นะคะ ยายสมจิต แล้วก็อีกคนนึงก็คือพี่ดาวนะคะ เราก็ไปกันสี่ห้าคนนะคะ ไปหามือใครมือมันนะคะ ถามเจี๊ยบว่าเจี๊ยบได้เห็ดไหม ก็ได้อยู่นะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เจี๊ยบมัวแต่ถ่ายคลิปนะคะทุกคน มัวแต่ถ่ายคลิปนะคะ ก็ตามน้ามั่ง ตามแม่มั่งนะคะ ก็คือกล้องเราก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก็คือเราไม่ได้เอาแบบว่าอันนี้ไป เพราะว่าเราต้องใส่ซองกันน้ำกันฝนนะคะ เพราะว่าตอนที่จะไปฝนตกเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนำบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชม อันนี้เจี๊ยบก็ถ่ายแบบเดินไปด้วยนะคะ เพราะว่าเครือไม้เครืออะไรนะคะ เยอะแยะนะคะ ก็เลยต้องเอามาพากย์เสียงเอา เพราะว่ามีเสียงแทรกด้วยเนาะ เสียงแทรก เสียงโทรศัพท์เนี่ยนะคะ กึกๆ กักๆ เนาะ นี่นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศหลังฝนตกตอนเช้านะคะ ต้นไม้ก็หักเยอะเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่เนาะ เขาจะทำเป็นแบบว่า คือเป็นต้นไม้ของหมู่บ้านเขานะคะ เราก็ไปหาต่างพื้นที่เนาะ คนละหมู่บ้าน ถามว่าไกลไหม ก็หลายกิโลอยู่ค่ะ 10 กว่ากิโลเนาะ เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดของเราที่เราได้นะคะ ก็เป็นเห็ดถ่านซะส่วนมากนะคะทุกคน เห็ดถ่านออก เห็ดไคออก สักพักก็จะเป็นเห็ดผึ้งชาด เห็ดผึ้งหวานนะคะ แล้วก็จะเป็นเห็ดไข่หรือว่าเห็ดระโงกเนาะ แถวบ้านเจี๊ยบ แล้วก็เป็นเห็ดปวกตาบ เห็ดตาบ เห็ดโคนนั่นแหละค่ะทุกคน เห็ดตาบหรือว่าเห็ดโคนนะคะ แต่ละพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะ ก็ถ้าเป็นเห็ดโคนแถวบ้านเจี๊ยบก็จะเรียกเห็ดตาบหรือว่าเห็ดปวกนะคะ ส่วนเห็ดระโงกบ้านเจี๊ยบเขาจะเรียกว่าเห็ดไข่นะคะ เรียกไม่เหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้เจี๊ยบก็เดินไปนะคะ เดินเลาะๆ ไปนะคะทุกคน อันนี้เจี๊ยบเปิดหน้านะคะทุกคน เพราะว่าอากาศพอเราเข้าไปแล้วมันไม่มีลมนะคะ ก็เลยเปิดหน้านะคะ ก็ต้องทาหมวก ทาไอ้นี่ ทาแขนด้วยนะคะ ยุงเยอะค่ะทุกคนค่ะ เห็ดส่วนใหญ่เจี๊ยบก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปหาเห็ดเนาะ เพราะว่าหนึ่งก็อากาศร้อนด้วยค่ะ แล้วก็ต่างพื้นที่เนาะ ปกติก็จะไปหาเห็ดขม เห็ดยูคา แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปนะคะ ปีนี้ เพราะว่าคนที่แบบว่า แบบประมาณว่าเร่ร่อนอะไรเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายเนาะ แฟนก็บอกว่า ไม่ให้ไป จะหามาทำไม เห็ดเยอะแยะ ปกติเจี๊ยบจะมีคลิปที่แบบว่ามีเห็ดอะไรนะคะ เห็ดขม เห็ดยูคานะคะ เยอะ เพราะว่า แถวที่ตรงที่เจี๊ยบบริเวณเจี๊ยบเลี้ยงควายนะคะ จะเป็นสวนนาปรังเนาะ เห็ดก็จะออกดีนะคะ ตรงนั้นเนาะ อันนี้เจี๊ยบก็เดินไปเรื่อยๆ นะคะ ก็หาเห็ดไปเรื่อยๆ เนาะ ไปกับแม่ตามแม่นะคะ ทุกคน นี่แม่ก็กำลังเขี่ยนะคะ ทุกคน ตอนที่ไปนะคะ แม่เจี๊ยบน่ะโดนต่อต่อยนะคะ ก็ระมัดระวังด้วย ทุกคนก็อย่าลืมใส่รองเท้าบูทเนาะ เจี๊ยบก็ใส่รองเท้าแตะไป ลืมใส่รองเท้าบูทนะคะ ทุกคน ก็กันสัตว์มีพิษเนาะทุกคน เวลาเราไปหาเห็ดหาอะไร
เราก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนที่เจี๊ยบเขี่ยเห็ดนะคะ ก็มีตะขาบนะคะ โอ้ย ตัวหนึ่งนะคะ ถามว่าตัวใหญ่ไหม ก็ตัวใหญ่นะคะทุกคน แต่ว่าพอดีเจี๊ยบใส่ถุงมือไปนะคะ อันนี้แม่ก็เขี่ยไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ที่ต้องเขี่ยนะคะ เพราะว่าจะเป็นดอกเห็ดเล็กนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ถ้าไม่เขี่ยก็ไม่ได้นะคะ เราจะไปหาแล้วเจอเห็ดไปเลยนี่ก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นดอกเห็ดที่ยังไม่บานนะคะ จูมๆ อยู่มันก็จะอร่อยกว่าเห็ดที่บานๆ เนาะทุกคน นี่ก็ไปกันหลายคนนะคะทุกคน ตามที่เจี๊ยบไลฟ์สดให้ดูนะคะ อันนี้มาถึงรถแล้วนะคะ ก็กลับไปกลับมาอยู่ที่รถประมาณสามรอบเนาะ ก็พักกินน้ำกินท่าแล้วก็จะพากันกลับบ้านกันเนาะ นี่ก็เต็มกะต่าแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็น้าเจี๊ยบเนาะ เสื้อเขียวๆ ส่วนเสื้อสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยแม่นะคะ มาถึงแม่ก็จัดการแกงเลยค่ะ เพราะว่าพ่อเจี๊ยบเพิ่งมาจากตัดหญ้าเนาะ หิวข้าว ส่วนยายก็มาแจมด้วยนะคะ อยากกินแกงเห็ดว่าซั้น จัดไปยายเสิร์ชเอ้ย แซ่บแซ่บค่ะ เมนูนี้นะคะ ก็เป็นอาหารตามฤดูกาลของเรานะคะ แซ่บแซ่บค่ะ กินแกงเห็ดนำกันเด้อทุกคน อร่อยเวอร์ แกงเห็ดถ่านแซ่บแซ่บ ฝีมืออีแม่